ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส โดยเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2548 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณพุ่มเจนเซ่นณวัดเทพศิรินทราวาส จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มทรงทอดผ้าไตรจำนวน10 ไตรพระสงฆ์10 รูปบังสุกุล คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สหรัฐอเมริกาได้เข้าศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษออทิสติกที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสามารถพิเศษคำนวณตัวเลขปฏิทินและยังมีความสามารถด้านการเล่นกีฬาว่ายน้ำเจ็ตสกี คุณพุ่มรักเมืองไทยและวัฒนธรรมประเพณีไทยมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยเคยบรรพชาเป็นสามเณรและต้องการรับใช้ชาติรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับมอบบัตรประจำตัวและเครื่องหมายของกองอาสารักษาดินแดน ต่อมาได้ติดยศร้อยตำรวจตรีเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษและยังได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณพุ่มเจนเซ่นถึงแก่อนิจกรรมในเหตุการณ์คลื่นสึ